รายได้ของธนาคารก็มีแลกเหรียญ เวลาที่คนเอาเงินบาทไปแลกเงินวอน ไปแลกเงินยูโร ไปแลกเงินฟรังก์ไปแลกเงิน US ดอลลาร์หนึ่งอันที่เป็นรายได้ของธนาคาร แล้วอันที่สองที่เป็นรายได้หลักเลยก็คือปล่อยกู้ที่เรารู้กันปล่อยกู้บ้านรถ อสังหา หรือกู้การศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ในนี้หนึ่งก็คือการซื้อขายเงินต่างประเทศ คริปโตทำได้ 3 อย่างเหมือนกับธนาคารเลย ก็คือปล่อยกู้ได้ รับแลกเงินตราต่างประเทศได้ ขายเงินตราต่างประเทศได้เหมือนกัน เข้าใจเนาะ ถ้าเข้าใจกดรูปยกนิ้วมาให้ที่คอมเมนต์หน่อยค่ะ ซึ่งในคริปโตมันใช้แทนเงินได้ไง มันจึงสามารถทำได้เหมือนเงินทุกอย่าง แต่ขึ้นอยู่ว่ารัฐบาลไหน หรือประเทศไหนจะยอมรับสินทรัพย์ที่เรียกว่าคริปโตเคอเรนซีหรือ Bitcoin Litecoin XRP อะไร Binance Stablecoin ต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลไหนไฟเขียวรับเหรียญนั้นให้ใช้แทนเงิน หรือบริษัทไหนสร้างเหรียญขึ้นมา เพื่อใช้เป็นสื่อกลางแทนสกุลเงินของประเทศใด ๆ เพราะการใช้สกุลเงินต่างๆ มันคือการควบคุมโดยรัฐบาล แต่ถ้าเกิดคุณใช้เหรียญคริปโตมันควบคุมโดย governance governance คือคนที่สร้างเหรียญอำนาจของการใช้ตัวกลางที่ไม่ใช่เงิน จะอยู่ที่คนที่สร้างเหรียญ เข้าใจยังว่าทำไมรัฐบาลแต่ละประเทศจึงต่อต้าน เพราะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งคนย้ายไปใช้คริปโตกันหมด รัฐบาลจะทำอะไรอะกระทรวงการคลังจะทำอะไรแบงก์ชาติจะทำอะไร เขาก็จะไม่มีอะไรทำเพราะฉะนั้นประเทศที่ไม่ห้ามแต่สร้างกฎควบคุมก็เพราะก็อย่างเช่นสวิตเซอร์แลนด์ไม่ห้าม แต่เขาจะควบคุมไม่ให้มีคนที่เป็นคนที่มีความรู้มากกว่า หรือมีเงินเยอะกว่า มาทำเหมือนกิมจิพรีเมียม อันนี้คือต้องควบคุมไงคือถามว่ารัฐบาลเกาหลีเต้มั่นใจว่าเขารู้แหละ แต่ถ้าเทล่าลูน่าไม่เกิด จะไม่เกิดคดีนี้ขึ้นมา เพราะมันไม่ได้มีความเสียหายใดๆไง เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่ว่าเวลาคุณเข้าไปเป็นนักลงทุนเต้พูดคุณเสมอใช่ป่ะ ก็คือตาดีได้ตาร้ายเสีย ใครรู้มากกว่า ใครมีความรู้ ปิดความเสี่ยง ความโลภคนนั้น เป็น winner หรือชนะในตลาดการลงทุน คนที่โลภมากกว่า รู้น้อยกว่า ไม่ใช่คำว่าโง่นะ เพราะคนโง่ไม่มีอยู่จริงในโลกนี้ มีแต่คนที่รู้และไม่รู้ แต่ถึงพูดคุณเสมอว่าความไม่รู้แพงมาก ความรู้ทำให้คุณรวยมากๆ ง่าย ๆเลย ความรู้ทำให้คุณรวยจากคนจนนอนข้างถนนเป็นมหาเศรษฐีได้ในพริบตา ความไม่รู้คุณเป็นมหาเศรษฐีคุณจนได้ลงในพริบตา ที่นี่จึงให้ความสำคัญกับความรู้มาก